สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับผม ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ลูกค้าอุดหนุนนะครับผมนี่จะจัดส่งวันจันทร์ไปให้พร้อมกันเลยนะครับผมแต่สำหรับท่านใดที่ฝากไว้นะครับผมก็จะดูแลให้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับเดลีด่างขอบพระคุณมากๆนะครับอันนี้เพิ่นจะอยากได้ต้นอื่นๆเพิ่มเติมนะครับผมก็เลยฝากไว้ก่อนนั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาเริ่มต้นกันที่ใบสีขาวๆต้นนี้นะครับผมกระถางนี้คือบอนสีกวนอิมนะครับสำหรับบอนสีกวนอิมนั้นเป็นไม้ใบขาวค่อนข้างที่จะขาวละมุนสวยนะครับผมในระหว่างที่รอเจ้าของอยู่นี้นะครับผมยอดของเขานั้นได้งอกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับเนื่องจากมีฝนตกเป็นช่วงๆนะครับผมกอนี้นะครับผมมีความคุ้มค่าอยู่ตรงที่ได้จำนวนต้นค่อนข้างที่จะหลายเป็นกอเนียนๆแบบกอธรรมชาติอย่างนี้เลยนะครับผมสำหรับกระถางนี้ถึงแม้ งอกหน่อเพิ่มนะครับผมจะเอาราคาเดิมนะครับผมอยู่ที่ 450 รวมส่งนะครับอันนี้ถือว่าเป็นไซส์แม่พันธุ์แล้วแต่ว่าเนื่องจากเพิ่นมีหน่อค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมก็เลยดูเป็นทรงพุ่มสำหรับกระถางนี้ถือว่าเป็นราคากลางๆที่น่าเอาไปปลูกมากๆเลยนะครับฟอร์มกอใหญ่เท่าๆกับ บอนสีฮกหลงกอนี้เลยนะครับผมต้นนี้ก็550รวมส่งเท่านั้นเองนะครับผมวันนี้นะครับผมจะ ให้ดูบอนสีฮกหลงที่เป็นจำนวนต้นหลายๆนะครับผม สำหรับกระถางนี้นะครับผมลูกค้าประจำอยู่จังหวัดอำนาจเจริญเพิ่นรับไปแล้วนะครับแต่ยังมีกออื่นนะครับผมเผื่อท่านใดอยากได้จำนวนต้นเยอะๆเพียงแต่ว่าอันนี้จะเป็นฟอร์มเตี้ยๆนะครับผมขอแจ้งไปก่อนนะครับ สำหรับบอนสีฮกหลงกอนี่นะครับผมมีความคุ้มค่าอยู่ที่ได้จำนวนต้นค่อนข้างที่จะหลายเป็นกอเนียนๆนะครับผมทุกท่านเป็นกอแบบธรรมชาตินะครับผมสำหรับกระถางนี้ได้กอแน่นเยอะมากๆนะครับผมเนาะจำนวนต้นประมาณ20กว่าต้นนะครับเกือบๆ30ต้นได้นะครับผมทุกท่านเพราะว่ามีหนอกำลังแทรกขึ้นมาเต็มหมดเลยนะครับผมทุกท่านเป็นบอนที่มีอายุประมาณเกือบๆ2ปีแล้วนะครับผมเป็นบอนชุดเดียวกันนะครับผมเพียงแต่ว่าอันนี้เพิ่นแตกกอหลายนะครับเพิ่นก็เลยค่อยๆไล่กัดสีไปนั่นเองนะครับสำหรับกระถางนี้ได้จำนวนต้นเยอะประมาณเกือบๆ30ต้นจะขายอยู่ที่350เท่านั้นท่านใดที่อยากเอาไปขยายพันธุ์หรือว่าอยากไปปรุงดินเองนะครับผมทุกท่านให้ กอใหญ่ๆขึ้นมานั้นก็ต้องใช้เวลาอีกสักหน่อยนะครับผมแต่ว่าคุ้มแน่นอนนะครับเนื่องจากได้จำนวนต้นค่อนข้างที่จะหลายนะครับสำหรับกอที่2นะครับผมกอนี่ก็ค่อนข้างที่จะเป็นกอเนียนเหมือนกันนะครับผมทุกท่านเริ่มไล่กัดสีมาแล้วนะครับผมเป็นสีชมพูตรงกลางแล้วนะครับผมทุกท่านสำหรับกระถางนี่เป็นกอเนียนมากๆคือกันเด้อครับผมทุกท่านนี่ อันนี้ได้ประมาณ30ต้นได้นะครับผมเนื่องจากหน่อแน่นนะครับผมทุกท่าน นี่ครับเดี๋ยวให้ดูรายละเอียดนะครับผมเนาะแผนกล้องให้เบิ่งนะครับรอบๆนะครับสำหรับกอนี่จะเป็นต้นค่อนข้างที่จะหลายกว่ากอแรกนะกอนี้จะขายอยู่ที่370รวมส่งแล้วกันนะครับผมทุกท่านอันนี้ให้เป็นราคาที่แตกต่างกันนั่นเองนะครับพลาดกอใดกอหนึ่งนะครับสามารถที่จะไปทดแทนกันได้นะครับเนื่องจากมีฟอร์มใกล้เคียงกันนะครับต่างที่จำนวนต้นต่างกันเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับผมส่วนก้อนอื่นนะครับผมท่านใดที่อยากได้แบบกอที่ชมพูสวยเลยนะครับผมทุกท่านราคา450รวมส่งอุ้ยนะครับผมเนาะไล่กัดสีมาแบบนี้สวยๆเลยนะครับผมทุกท่านอันนี้ไปขยับกระถางให้ใหญ่ขึ้นนะครับผมทุกท่านท่านก็จะได้เป็นบอนสีฟอร์มสวยกอใหญ่นะครับผมทุกท่านเนื่องจากจำนวนต้นค่อนข้างที่จะหลายเช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับจำนวนต้นของเพื่อนนั้นมีประมาณ20กว่าต้นเลยนะครับผมทุกท่านเป็นกอเนียนๆแบบนี้คือกันนะครับผมตัวนี้จะเป็นหัวค่อนข้างที่จะใหญ่กว่านะครับผมทุกท่านนี่ ไล่กัดสีมาชมพูแบบนี้เลยนะครับผม450นั่นมี2กอให้เลือกนะครับผมเนาะขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับติดต่อมาที่0825698645นะครับผมกอนี้ค่อนข้างที่จะกัดชมพูสวยนะครับผม450รวมส่งนะครับผมกอนี้ก็เป็นกอที่เนียนๆเช่นเดียวกันนะครับผมโอ้นะครับผมจำนวนต้นหลายมากๆเลยนะครับท่านใดที่อยากได้ราคากลางๆ350นะครับผมขอนี้เด้อครับผมทุกท่านยังว่างอยู่นะครับอันนี้ก็ให้เลือก ประมาณนี้นะครับผมสำหรับบอนสีฮกหลงนะครับหรือว่าท่านใดอยากได้บอนสีชายชลนะครับผมกระถางละ250ยังว่างกระถางนี้นะครับผมทุกท่านอันนี้ก็รีบติดต่อมาแล้วกันนะครับผมเนื่องจากมีจำนวนไม่เยอะนะครับผมสำหรับบอนสีชายชลนะครับผมบอนสีอสงไขยยังว่างอยู่นะครับผมสำหรับกระถางนี้ ได้ถึง3ต้นเลยนะครับผมทุกท่าน 3-4 ต้นเลยนะครับนี่เป็นกอแบบนี้เลยนะครับ นี่เป็นกอแบบเนียนๆนะครับผมทุกท่านกำลังไล่กัดสีเป็นฟอร์มมาเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับผมอันนี้เป็นกอธรรมชาติค่อนข้างที่จะสวยทีเดียวเชียวละ ส่วนบอนสีใบใหญ่ก็ยังมีต้นนี้นะครับสำหรับบอนสีพันดาว ขายอยู่ที่250รวมส่งนะครับผมท่านใดที่สนใจติดต่อมาได้เด้อครับผมทุกท่านวันนี้ สำหรับบอนสีที่ลูกค้ารับไว้นะครับจัดส่งวันจันทร์พร้อมกันเลยนะครับผมท่านใดที่อยากเพิ่มเติมอะไรนะครับผมเนาะติดต่อมาได้เด้อครับผมทุกท่านสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมและติดตามเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ